สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์มาแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาดูกันดีกว่าว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ดวงรายสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย หรืออาจจะถึงแล้วตอนวันที่คุณดู เป็นไงกันบ้าง กินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์เนาะ ก่อนวันวาเลนไทน์นิดนึง งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์นี้ หรือสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะ คนเกิดวันจันทร์เป็นไงกันบ้าง โอเค ขอสับให้ก่อนนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย คนเกิดวันจันทร์ กำลังคิดๆอยู่เหมือนกันว่าจะทำแบบว่าดวงรายวันด้วยดีไหม แต่ว่าจะเป็น pick a card อะไรอย่างนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าแม่หมอจะว่างทำขนาดไหนเหมือนกัน ตอนนี้เอาดวงรายสัปดาห์ไปก่อนแล้วกันนะ งั้นดวงรายวันกำลังคิดอยู่อาจจะเปิดให้ เดี๋ยวดูก่อนว่าว่างไหมนะคะ อ่า มาเลย คนเกิดวันจันทร์ขอเริ่มที่เรื่องงานกันก่อนนะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้ การงาน อุ๊ย การงานดีนะ ต้นสัปดาห์เนี่ยขยันขันแข็งมีงานเข้ามาให้ทำแล้วคุณก็โฟกัสงานเยอะมากเลย มี มีสมาธิกับงานทุ่มเทกับงานแบบว่าเยอะๆมากๆเลยต้นสัปดาห์นะ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยการงานก็ยังดีอยู่สวยงามอยู่นะ อ่า มีคนช่วยเหลือเรื่องงานเป็นอย่างดีด้วย บางคนถ้าหากทำงานกับครอบครัวกับคนรัก หรือทำงานกับคนที่รู้จักคนสนิทด้วยช่วงเนี้ยจะได้รับการช่วยเหลือรับการเกื้อหนุนเรื่องงานแบบว่าเยอะมากอย่างดีมาก ช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์คือสุดยอดจริงๆ แต่คราวเนี้ยให้ระวังช่วงปลายสัปดาห์ มันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างผ่านเข้ามาในเรื่องงานของคุณ แล้วเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ด้วย <laughs> เออ บางคนเหมือนถึงคราวเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือไงไม่รู้ ช่วงปลายสัปดาห์ให้ระวังกันนิดนึงนะ มันจะมีข้อผิดพลาดในเนื้องานของคุณเกิดขึ้น หรือบางทีก็อาจบางคนถ้าค้าขายโดนลูกค้า complain โดนลูกค้าโวยวายใส่ หรือไม่ก็อาจจะโดนเจ้านายกดดัน หรือโดนตำหนิโดนต่อว่า คือโดนอะไรที่ทำให้รู้สึก อึดอัดใจเจ็บปวดใจ หรือบางคนอาจจะมีแบบกระทบกระทั่ง เรื่องต่างๆทางด้านร่างกายด้วย อย่างเช่น เพื่อนร่วมงานบางคนแบบว่าอิจฉาริษยาอะไรไม่รู้อะ เออ แกล้งอะ แกล้ง อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น บางทีส่วนใหญ่จะเป็นคำพูดมากกว่า จะไม่ถึงขั้นถึงขนาดว่าลงไม้ลงมืออะไรหรอก แต่จิตใจสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วง ช่วงปลายสัปดาห์นี้นะ เหตุจากเรื่องงาน หรือบางคนก็โดนงานรุมกระหน่ำ แล้วคือมีปัญหาแล้วแก้ไม่ได้ด้วยนะ ปลายสัปดาห์นะ ไพ่บอกว่าท่าทางจะมีคนอิจฉาริษยาเรื่องงานนะ เออ แล้วช่วงเนี้ยบางทีมันก็มีแบบว่าบาง บางคนอิจฉามากก็ไปใส่ร้ายป้ายสี ดิสเครดิตกันอะไรเงี้ย ช่วงปลายสัปดาห์ให้ระวังมากๆนะจ๊ะ แล้วพูดตรงๆบางอย่างมันก็เลี่ยงยาก เลี่ยงไม่ค่อยได้ด้วยนะ คนเกิดวันจันทร์ เออ ไพ่บอกว่าให้ ให้ ให้แบบ ต้องทำใจอย่างเดียวเลยอะ เออ ทำใจอย่างเดียว ทำใจอย่างเดียว แล้วอันไหนที่แก้ไขได้ก็แก้ไป แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ยู ที่ดูนะ เรื่องงานคนเกิดวันจันทร์ช่วงปลายสัปดาห์มันเหมือนเป็นช่วงแบบ ช่วงรับวิบากอะ เคยทำอะไรไว้ถ้าเป็นกรรมไม่ดีอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นช่วง มันช่วงเปิดรับวิบาก วิบากเข้า วิบากเนี่ยเข้ามา เออ วิบากร้ายๆเนี่ยเข้ามาทางเรื่องงาน เออ ทั้งอิจฉาริษยา ทั้งแบบไม่ได้ดั่งใจ หรือบางคนโดนต่อว่า โดนตำหนิเรื่องงาน หรืองานเสียหายอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือบางทีโดน discredit อย่างที่บอกไปเนี่ย มีปัญหาเรื่องงานเยอะมาก แล้วคือยืดเยื้อ เป็นปัญหาที่ยาวนานยืดเยื้อด้วยนะ ยืดเยื้อกันไปจนสัปดาห์หน้าเลยอะ ท่าทางเท่าที่ดูนะ เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้นะ รู้ว่ามันจะมีปัญหาเตรียมใจไว้ก่อนเลย อันไหนที่พอจะแก้ได้เตรียมตัวล่วงหน้าได้เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ เออ ปัญหามาแน่ แต่ถ้าหากรู้ก่อนแล้วมีการวางแผน มีการเตรียมตัวรับมือเนี่ย บางทีแรงกระแทกมันจะลดลง อ่า เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยคนเกิดวันจันทร์ เดี๋ยวให้มันผ่านสัปดาห์ปลายสัปดาห์นี้ ผ่านกลางสัปดาห์หน้าไปก่อน หรือบางทีมันอาจจะกินระยะเวลายาวนานประมาณเกือบสองสัปดาห์ด้วยซ้ำ ไอ้ปัญหาเนี้ยคาราคาซังนิดนึง แต่มันจะพ้นแน่นอนอดทนหน่อย มันไม่ มันไม่เกินสองสัปดาห์ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มันไม่เกินสองสัปดาห์เนี่ย ปัญหาที่ทำคุณปวดหัวเจ็บใจ หรือทุกข์ทรมานเนี่ย ที่มาจากงานเป็นเหตุ มันจะไม่ ไม่เกินสองสัปดาห์มันจะหายนะ อดทนนิดนึง สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูกันเรื่องเงินดีกว่า งานค่อนข้าง น่าเป็นห่วงช่วงปลายสัปดาห์ แล้วก็น่าห่วงยาวๆไปประมาณสองสัปดาห์เลย กินระยะเวลาเยอะๆ แต่เรามาดูเรื่องเงินกันดีกว่า ถ้าเงินดีบางทีมันอาจจะช่วยอะไรขึ้นมาได้ นิดนึง โอเค การเงิน เฮ้ย การเงินช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยไม่ค่อยดี ค่อนข้างอึดอัด ค่อนข้างรัดตัวรัดติ้ว ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะ มันคือพอมีใช้แหละ แต่ใช้แบบกระเบียดกระเสียนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เออ เงินไม่ค่อยคล่องช่วงต้นสัปดาห์นะ แต่พอเข้ากลางสัปดาห์เนี้ย การเงินเริ่มดี เออ บางคนอาจจะค้าขายแล้วได้กำไร หรือบางทีแบบลูกค้ามาซื้อฟลุกๆเหมาไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็ได้เงินได้ทอง มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนเอามาให้ เออ แต่ว่ามันจะมีโอกาสได้เงินในช่วงกลางสัปดาห์ค่อนข้างสูง เรียกว่าหมุนเงินได้คล่องมือสบายอกสบายใจขึ้น ต่างจากต้นสัปดาห์เยอะมากเลยช่วงกลางสัปดาห์ แล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย เงินก็ยังถือว่าดีอยู่ แต่ว่ามันจะมีการแบบว่า ใช้ปฏิภาณไหวพริบ ใช้ลูกล่อลูกชน ในการหาเงินหาทอง แต่ขออย่างเดียวนะ อืม พยายามอยู่บนพื้นฐานของความ ความถูกต้องไว้ก่อนนะ เพราะบางทีบางคนถ้าหากเกิดธรรมะค้าขายแล้วต้องใช้ เจรจาพาทีอะไรอย่างเงี้ย หว่านล้อมให้คนซื้อก็พยายามพูดแต่สิ่งที่มันเป็นความจริงอะ ที่มันไม่เวอร์เกินไปอะ เออ เอาความจริงที่มันสามารถเป็นได้จริงๆ บางคนค้าขายก็ อ่า บอกเลยสรรพคุณอย่างนี้อย่างนี้ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้มันเวอร์เกินจริงเท่านั้นเองนะ อยู่พื้นพื้นฐานของความเป็นจริง ไพ่ The Magician เนี่ย คือบางครั้งเหมือนกับมันจะคล้ายๆมีไหวพริบดี ลูกล่อลูกชนเยอะ แล้วก็พลิกแพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปในทางที่ดีก็ดีเลิศเลย ใช้ผิดทางก็คือพาเดือดร้อนได้เยอะเหมือนกันนะ เออ เพราะมันจะมีเกี่ยวกับตลบตะแลงได้เก่งด้วย ซึ่งไม่ค่อยอยากให้ไปทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเอาไปในเรื่องเชิงปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาและการหาเงินดีกว่านะ เออ ใครถาม ใครถามอะไรมาตอบได้หมดอะไรอย่างงี้ พลิกแพลงเก่งอะไรนี้ แก้ปัญหาเก่งอะไรนี้ แล้วกลายเป็นว่าได้เงินได้ทองเข้ามานะจ๊ะ ใช้วิธีนี้ดีกว่า กับอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นห่วงเมื่อกี้ เพราะว่าช่วงปลายสัปดาห์การงานไม่ค่อยดี แล้วมีเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจผิดการ discredit หรือมีบางทีคนอิจฉาริษยา แล้วมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย ให้ระวังนิดนึงช่วงปลายสัปดาห์บางคนโดนอะไรบางอย่างไม่รู้อะ <laughs> มันจะบอกว่าเป็นสิ่งที่จะจะไม่เชิงมองไม่เห็นนะ แต่เหมือนเป็นคนที่เขาทำอะไรบางอย่างใส่คุณ ไม่จะไม่ฟันธงว่าเป็นของหรือเป็นอะไรเด็ดขาดนะ บางทีมันแค่เป็นการคำพูดเป่าหู หรือบาง บาง บางคนก็อาจจะมีถึงขนาดแบบไปมีเล่นสายที่แบบสาย dark ไปเลย มันก็มีแบบมาทำร้ายทำลายกันอย่างเงี้ย ก็มีให้ระวังไว้นิดนึง แต่เท่า เท่า เท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเพราะวิบากของคุณด้วยเนี่ย มันสบช่องพอดีมันเลยเจออะไรอย่างเงี้ย อย่างสถานเบาที่สุดก็คือแค่โดน discredit โดนใส่ไคล้ โดนเป่าหูให้คนอื่นไม่ชอบคุณ ให้เสียงานเสียการ ให้มีปัญหาให้ผิดใจกัน เออ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ตาม แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันไม่ มัน มันไม่น่า มันกินระยะเวลายาวนาน แต่มันไม่ได้ร้ายแรงมากเท่าไหร่ มันกินระยะเวลานาน แต่มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น อีกอย่างมันเป็นไพ่รายสัปดาห์ มันจะกินระยะเวลาแค่สัปดาห์ถึงสองสัปดาห์จะไม่เกินนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าหากใครสวดมนต์ไหว้พระเป็นปกติ ทำบุญเป็นปกติ อุทิศส่วนกุศลเป็นปกติ หรือว่าบูชาพระ มีพระห้อยไว้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง แล้วคือไพ่การเงินค่อนข้างสวยอยู่ งั้นไม่มีปัญหานะ ปวดหัวแต่เรื่องงานซะมากกว่าเท่าที่ดู โอเค ต่อไปการงานการเงินแล้วเราไปดู เราไปดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวความรักเนี่ยจะขอแยกให้อีกคลิปนึงเหมือนกับตอนดูรายเดือนเนาะ เพราะเห็นมีคนหลังไมค์มาเยอะเหมือนกันว่าชอบแบบแยกมากกว่าความรักขอแยกไปเลยดีกว่า งั้นโอเคก็จัดให้ งั้นเดี๋ยวความรักขอแยกไปอีกคลิปนึง แยกเป็นคนโสดมีคู่อะไรพวกนี้นะ งั้นเรามาดูเรื่องสุขภาพต่อเลยละกัน สุขภาพดีหรือเปล่า อืม อ่า เท่าที่ดูสุขภาพแข็งแรงนะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกัน มีการลงทุนลงแรงทำอะไรค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะ มีการใช้แรงเยอะมาก เออ เหมือนกับทุ่มเทช่วง อาจจะเพราะเรื่องเรื่องงานด้วย เพราะไพ่การงานขึ้นว่ากำลังทุ่มเทอะไรบางอย่างอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ร่างกายไปกับเรื่องทำงาน ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ บางคนก็อาจจะมีการออกกำลังกายเพิ่มหรือทำอะไรหนักๆเพิ่มด้วยนะ เออ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นไปเรื่องงานมากกว่า เออ มันทำให้รู้สึก มันยังมีแรงอยู่ก็ทำ ไม่ค่อยอยากจะพักด้วยนะ แล้วแบบไม่ค่อย แต่ว่าสุขภาพถามว่าดีไหมดีอยู่ มีแรง มีพลัง พลังล้นเหลือมากเลย แล้วคือสุขภาพถือว่าดียาวๆไปทั้งสัปดาห์เลยนะจ๊ะ ยิ่งเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย คือเกณฑ์ความป่วยไข้มันมีไหมมันมี แต่ว่าสุขภาพมันดีกว่า สุขภาพมันแข็งแรง เหนือโรคภัยไข้เจ็บ มันก็เลยสามารถคุมไว้ได้อยู่อะไรแบบนั้นมากกว่า ส่วนช่วงปลายสัปดาห์คือสุขภาพดีมาก มันจะสดชื่น จะแจ่มใสพอสมควร สุขภาพร่างกายนะนะ ค่อนข้างดีพอสมควรเลย ดีแล้วอย่างน้อยสุขภาพกายดี มันจะได้เอาไปต่อสู้กับปัญหาอื่นๆได้ต่อเนาะ เออ มา ต่อไปสุขภาพดีแล้วเรามาดูโชคลาภกันนะคะ โชคลาภคนเกิดวันจันทร์เป็นไงบ้าง มาทีสองใบก็สองใบก็ได้เนาะ เขาอยากจะออกมาฮะ บอกเลยโชคลาภไม่มี เห็นหน้าไพ่เสร็จเรียงกันขนาดนี้เหมือนไพ่ตอกย้ำว่าโชคลาภไม่มี ช่วงนี้มีเหตุให้เสียเงินด้วยซ้ำ ถ้าโชคลาภมาเป็นทุกขลาภนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสี่ยงดวง ไม่ต้องไปเล่นหวยเล่นหุ้น ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงอะ ช่วงสัปดาห์นี้ เรื่องเงินเรื่องโชคลาภสำหรับคนเกิดวันจันทร์มันไม่มี ไม่เปิดเลย มีถ้าหากมีเสียก็คือเสียอย่างเดียว เสียหนักด้วยบางที ยิ่งช่วงปลายๆสัปดาห์ก็เสีย อุตลุดเสียเลย ถ้าหากยิ่งใครชอบ สายพนันขันต่อบอกเลยมีแต่เสียหมด มีสิทธิ์หมดตัวอะ พวกเนี้ยล้มละลายหมดตัวได้เลย งั้นอย่าไปเล่น ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่บุญภาวาสนาส่งเรื่องโชคลาภเท่าไหร่ มันไม่มีนะ งั้นอย่าไปเสี่ยงเลย โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า ดวงคนเกิดวันจันทร์ แบบทั่วๆไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปความรัก เพราะว่าจะขออนุญาตแยกให้ว่าเป็นคนโสดกับคนมีคู่เนาะ งั้นเดี๋ยวตามไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะจะลงไว้ใกล้ๆกันนี่แหละไม่ห่างกันมาก เออ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ